สวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับที่อยู่ที่นี่นะครับผมชื่อเล่นชื่อหนุ่ยนะครับเป็นคริสเตียนมาแล้ว5ปีนะครับผมจะขอเล่าย้อนประสบการณ์ในช่วง ก่อนที่จะมารู้จักไฟของพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับก็คือในช่วงนั้นนะครับช่วงที่เป็นคริสเตียน3ปีแรกนะครับชีวิตยังดำเนินอยู่ในเนื้อหนังเยอะค่อนข้างเยอะนะครับอย่างเช่นนะครับผมจะเป็นคนที่ติดพนันบอลแล้วก็ชอบเล่นหวยนะครับงวดหนึ่งก็ 1,000 2,000 อะไรอย่างเงี้ยสิ่งเหล่านั้นผมก็ดำเนินแบบนั้นมาเรื่อยๆภายในระหว่างช่วง3ปีคือในใจเนี่ยผมอยากเลิกมากเรื่องพนันบอลกับการซื้อหวยนะ ทั้งที่เป็นคริสเตียนก็ยังติดพนันอะไรคิดในใจพระเจ้าช่วยลูกหน่อยแบบอยากเลิกอยากเลิกทำพยายามหลายครั้งแต่มันทำไม่ได้ด้วยกำลังตอนที่เป็นคริสเตียนในช่วงนั้นนะครับชีวิตรู้สึกเหมือนจะดีแต่ไม่ดีเพราะว่า ชีวิตยังดำเนินในความบาปเหมือนเราเล่นชักเย่อกับพระเจ้า3วันข้างหน้าเราเลิกทำบาป แล้วถัดไปอีก5วันแล้วก็ทำบาปอะไรเงี้ยมันชักเย่ออยู่เงี้ยชีวิตมันเลยไม่ไปไหนทั้งที่ใจเราอยากที่จะเดินไปกับพระเจ้าโดยที่ใจและการกระทำของเราบริสุทธิ์แต่มันทำไม่ได้เพราะเราไม่มีฤทธิ์เดชของพระเจ้าในช่วงนั้นนะครับ แล้วมีอยู่วันหนึ่งนะครับผมได้มีโอกาส ไปเจอคลิป คำสอนของอาจารย์หมอวรุณเหล่าประสิทธิ์นะครับในช่วงนั้น ต้องบอกก่อนว่า ผมไม่มีใครมาพูดเรื่องไฟพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้ผมฟังตั้งแต่แรกเลย ไปเจอโดยบังเอิญนะครับผมชอบฟังคำสอนของคนนั้นคนนี้นะครับเมื่อก่อน ก็แล้วมีของอาจารย์วรุณเด้งมาในฟีด YouTube ที่ผมดูอยู่ แล้วผมก็กดเข้าไปฟัง ในช่วงนั้น ผมก็เอ๊ะอาจารย์คนนี้เขาเป็นใครก็ลองฟังดูประมาณ5นาทีทำไมอาจารย์คนนี้ พูดคำพูดแรงยังไม่ชอบอะไรเงี้ยรู้สึกไม่ชอบเลยนะจริงๆไม่ใช่ตัวผมนะแต่มันเป็น ผีที่อยู่ในตัวเราครับที่ไม่อยากให้ฟังคำสอนที่มีการเจิมผ่านอาจารย์หมอวรุณนะครับก็เลยปิดออกไม่ฟังนะครับก็สไลด์หนีไปฟังของคนอื่นแทนอะไรเงี้ย ผ่านไป 2-3 วันก็ปิดอาจารย์วรุณก็เด้งมาอีกแล้วยังไงแล้วอาจารย์คนนี้อะไรกันหน้าขนาดนี้คือแบบฟังแล้วมันไม่ชอบแล้วก็ปิดออกไปพอครั้งที่3ก็เด้งมาอีก คือทีนี้ก็เลยลองเปิดใจฟังครับทำไมมันเด้งขึ้นมาบ่อย ตอนนั้นฟังได้ประมาณ20นาทีแล้วรู้สึกว่าทำไมคำสอนของอาจารย์ท่านนี้มันไม่เคยได้ยินที่ไหนมาก่อนเลยมันรู้สึกเป็นคำสอนที่แปลกใหม่มันกินใจแล้ว รู้สึกว่ามันตื่นเต้นจากข้างในมากแบบช่วงนั้นผมจำได้เลยว่าผมหยุดฟังทุกอย่างเลยที่เป็นคำสอนอื่น แล้วฟังของอาจารย์หมอวรุณอย่างเดียวเลย ที่ผมฟังนั้นตอนนั้นผมจำได้มันเป็นชุดคำสอนไฟแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่มีทั้งหมด22ตอนนะพอฟังไป ได้ประมาณช่วงตอนที่4นะครับ จำได้ว่าวันนั้นนะผมกลับมาจากที่ทำงานขับมอเตอร์ไซค์อยู่ แล้วในช่วงท้ายคลิปของอาจารย์หมอใช่ไหมครับก็จะมีพวกนมัสการแล้วก็อาจารย์หมอก็จะพูดให้เรารับไปยังไงอะไรเงี้ยผมก็ทำตามที่อาจารย์หมอหมดเลยอาจารย์หมอพูดอะไรผมพูดตามอะไรเงี้ยแบบอาจารย์หมอบอกให้ดูผมก็ดูดดูดดูดคือเราขนาดเราขับรถแต่เราใช้ความเชื่อนะครับอยู่ๆก็ร้องไห้ออกมาแบบไม่รู้ตัวแบบงงมากร้องไห้เหมือนเด็กเลยครับแบบร้องแบบน้ำตาน้ำมูกมันไหลไหลไหลออกมาผมก็รีบขับมอเตอร์ไซค์กลับไปที่ห้องแล้วก็วิ่งขึ้นห้องเลยว่ามันบอกตรงๆว่าอายนะครับตอนนั้น <laughs> อายก็เลยแบบ พอเข้าไปที่ห้องก็ปิดประตูห้องล็อกก็ร้องดังอยู่ที่ห้องคนเดียวเสียงดังมากแบบ ไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อนมันเป็นอะไรผมก็เลยคุกเข่าที่ห้องนอนครับแล้วก็สิ่งที่ผมรู้สึกได้ที่เปลี่ยนแปลงจิตใจผมนั้นผมรู้สึกรักพระเยซูมาก ขอบคุณพระเยซูที่รักคนบาปของผมครับตอนนั้นผมรู้สึกผมรักพระเยซูจริงๆนะครับแล้วก็รู้สึกว่าพระองค์รักผมด้วยแล้วผมก็พูดออกมาด้วยที่น้ำตาแบบนองนะว่า พระเยซูลูกรักพระองค์3 ปีมานี้ชีวิตและจิตวิญญาณลูกเหี่ยวแห้งมากเกือบล้มหายไปแล้วไปไหว้ลูกเคารพอะไรพวกนี้แต่พอมาเจอไฟพระวิญญาณรู้สึกฤทธิ์เดชของพระเจ้าเปลี่ยนแปลงที่จิตใจของเรา ตั้งแต่นั้นมาครับผมรู้สึกหิวกระหายมากไม่อยากทำอะไรเลยแบบอยากจะฟังแต่คำเทศของอาจารย์หมอเท่านั้นผมก็ พิมพ์ไปที่ในคอมเมนต์ของ YouTube ของอาจารย์หมอว่าผมอยากรับไฟพระวิญญาณบริสุทธิ์ผมต้องทำยังไงแล้วก็ประมาณ2 อาทิตย์อาจารย์หมอก็ตอบกลับมาว่าให้ติดต่อไปหาคนนี้ก็ทิ้งเบอร์ไว้นะครับผมก็ติดต่อไปแล้วก็เขาก็บอกว่าประมาณเดือนตุลาในปีนั้นนะครับ อาจารย์หมอจะมาประมาณช่วงที่19-20ผมก็ลองนับดูถึง5 เดือน แบบไกลมากกว่าจะถึงคือแบบตอนนั้นแบบงานผมมันหยุดวันอาทิตย์ไม่ได้เลยอะไรเงี้ยเสาร์อาทิตย์มันหยุดไม่ได้ต้องตัดสินใจแล้วต้องทำยังไงต้องเตรียมตัวแล้วผมตัดสินใจคือสิ้นเดือนผมลาจากงานเลยครับ5 เดือนผมบอกกับพระเจ้าพระเจ้า ลูกขอทิ้งงานก่อนถ้าลูกยังไม่ได้เจอพระองค์ในงานฟื้นฟูของอาจารย์วรุณ ลูกจะไม่ทำงานลูกขอเลือกพระองค์ก่อนเพราะลูกรู้สึกว่าชีวิตของลูกนี้มันเหมือนเดินอยู่ในทะเลทรายครับที่หิวน้ำมากๆพอมาเจอคำสอนที่มีการเจิมของอาจารย์หมอรุณมันทำให้เรารู้สึกเมล็ดที่แห้งเหี่ยวอยู่กลางทะเลทรายมันเจอหยดน้ำแค่หยดเดียวมันงอกออกมามันฟื้นมันมีชีวิตชีวามันบอกไม่ถูกครับพี่น้อง ในช่วงนั้น ตลอด5 เดือนที่รอคอยอาจารย์หมอมาที่เมืองไทยนะผมก็ ฟังคำเทศน์นมัสการอ่านพระคัมภีร์แล้วก็อธิษฐานทำแบบนี้ซ้ำๆซ้ำๆแล้วแบบมันหิวกระหายแบบมากเลยนะครับแล้วก็ คือแบบตื่นเต้นพอวันที่อาจารย์หมอมานะครับไปรออาจารย์หมอ ก่อนงานเริ่มช่วงบ่ายผมก็ไป standby รอที่หน้าเซ็นทรัลเวสเกต2 ชั่วโมง แล้วพอใกล้ถึงเวลาเขาก็ให้เราไปรับบัตรคิวเข้างานระหว่างยืนรอรับคิว รอรับบัตรคิวเข้างานนะครับอยู่ๆก็ร้องไห้อีกแล้วเป็นอะไรไม่รู้ ตอนนั้นไม่เข้าใจว่าเป็นอะไรนะครับ รู้สึกถึงความรักของพระเจ้าก็บอกพระเจ้าว่าพระเจ้าที่นี่มันที่สาธารณะคนเดินพลุกพล่านได้มาเลยผมก็ก้มหน้าครับ อายไม่คือแบบเดี๋ยวเขาจะว่าเราเป็นบ้าหรือเปล่าไปยืนร้องไห้อะไรคนเดียวอะไรเงี้ย นะครับก็แบบรู้สึกมันควบคุมไม่ได้เลยมันอยากร้องร้องร้องแต่ก็น้ำตาไหลเต็มหน้าแล้วพอตอนได้เข้าไปในงานนะครับก็ยืนร้องไห้อย่างเดียวตอนนมัสการแบบตลอดที่นมัสการร้องไห้อย่างเดียวไม่ทำอะไรเลยรู้สึกมันมีความสุขมากครับตอนนั้นแบบ คืออยากหนุนใจพี่น้องนะครับว่าการที่เรามาหาพระเจ้านะครับถ้าเรามาหาแบบด้วยหัวใจที่ไม่หิวกระหายเราจะไม่ได้อะไรจากพระเจ้าเลยเหมือนที่ผมเป็นคริสเตียน3 ปีแรกที่ยังไม่ได้เจอเรื่องไฟพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับพอมาเจอตรงไฟตรงนี้ปุ๊บผมรู้สึกว่ามันสำคัญที่สุดในชีวิตของคริสเตียนมากๆก็ขอบคุณพระเจ้าจริงๆครับในตรงจุดนั้น ตั้งแต่นั้นมาชีวิตที่เป็นคริสเตียนผมเปลี่ยนแปลงไปเลยนะครับจากที่ไม่เคยได้ยินเสียงพระเจ้าก็เริ่มได้ยินพระเจ้าพูดกับเราให้ไปทำนู่นทำนี่เริ่มได้ยินเสียงพระเจ้าแล้วก็ประสบการณ์ในพระวิญญาณก็ชัดขึ้น การมาโบสถ์ของเราก็ ชัดขึ้นว่าพระเจ้าให้เรามาโบสถ์ที่ไหนตอนนั้นผมได้ยินเสียงของพระเจ้าให้มาที่นี่ครับโบสถ์ของคริสตจักรน้ำองุ่นใหม่นะครับผม คือได้ยินเสียงพระเจ้าบอกในใจว่าถ้าเจ้าอยากได้รับการเปลี่ยนแปลงในหลายๆด้านในชีวิตของเจ้าให้เจ้ามาที่นี่ แล้วชีวิตของเจ้าจะเปลี่ยนแปลงไปดีขึ้นก็เลยมานะครับมาวันแรกผมจำได้เลยผมนี่ยืนนมัสการผมยืนไม่อยู่เลยครับมันสั่นไปทั้งตัวมันแบบมันบอกไม่ถูกครับพระสิริหนาแน่นมากเลยขอบคุณพระเจ้าจริงๆในวันนี้ท้ายสุดนี้ก็คือถ้าพี่น้องเข้ามานะครับ อย่าใช้ความรู้สึกทางร่างกายว่าเราจะมีอาการร้องไห้หรือหัวเราะเหมือนคนอื่นเขาแต่ให้เราใช้ความเชื่อ รับนะครับ การสถิตของพระเจ้าถ้าเรามาด้วยหัวใจที่ต้องการได้ยินกระหายเราจะรับได้เร็วมากในเรื่องฤทธิ์เดชแห่งไฟพระวิญญาณสุดพระเจ้านะครับหนุนใจพี่น้องนะครับเปิดใจนะครับในวันนี้ก็ขอบคุณพระเจ้าครับที่ได้มาแบ่งปันคำพยานขอถวายเกียรติทั้งหมดให้กับองค์พระเยซูคริสต์เจ้าเพียงผู้เดียวนะครับขออวยพรพี่น้องทุกคนนะครับผมขอบคุณพระเจ้าครับ
ขอบพระคุณมากครับที่ฟังคำพยานที่พี่น้องได้ยินและหนุนใจพี่น้องให้ แสวงหาพระเจ้าพี่น้องครับอยากเชิญพี่น้องมาเป็นบุตรของพระเจ้าเมื่อพี่น้องเห็นดอกไม้สวยๆในโลกเห็นภูเขา เห็น ดวงดาวในท้องฟ้าเห็นความสวยงามในโลกนี้พี่น้องก็รู้อยู่แล้วว่า ไม่มีทางเลยที่สิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นโดยบังเอิญมีผู้ออกแบบวันหนึ่งผมยืนอยู่ที่ทำงานที่คลินิกของผมแล้วมองออกไปนอกหน้าต่างเห็นต้นไม้นานาชนิดแล้วผมก็คิดในใจว้าวสิ่งนี้เกิดขึ้นมาได้ยังไงโดยบังเอิญ มันเป็นไปไม่ได้ต้องมีผู้ออกแบบอยากหนุนใจพี่น้องให้กลับมาหาพระเจ้าผู้ทรงสร้างพี่น้องขึ้นมา พี่น้อง ต้อนรับพระเยซูเข้ามาในชีวิตพระองค์เป็นพระเจ้ามาเกิดในโลกนี้และสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเพื่อเอาความบาปเอาความเจ็บป่วยความยากจนออกจากชีวิตของพี่น้อง หนังสือ2โครินธ์บทที่8ข้อ9บอกว่าเพราะท่านทั้งหลายรู้จักพระคุณของพระเยซูคริสต์เจ้าของเราแล้วว่าแม้พระองค์มั่งคั่งพระองค์ก็ยังทรงยอมเป็นคนยากจนเพราะเห็นแก่ท่านทั้งหลายเพื่อท่านทั้งหลายจะได้เป็นคนมั่งมี ผมเชื่อว่าเมื่อท่านต้อนรับพระเยซูเข้าไปในชีวิตความบาปจะได้รับการยกโทษความเจ็บป่วยจะออกไปความยากจนหนี้สินจะออกไปพระเจ้าจะดูแลท่านอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นภายในคืนเดียวหรือวันเดียวแต่พระเจ้าจะค่อยๆเคลื่อนท่านเข้าไปสู่ดินแดนหรือชีวิตที่มากกว่าครบบริบูรณ์ถ้าท่านอยากต้อนรับพระเยซูอธิษฐานว่าตามผมข้าแต่พระเจ้า ลูกเป็นคนบาป พระองค์เนรมิต สร้างลูก ลูกขอมอบชีวิต ให้แก่พระองค์ ต้อนรับพระเยซูเข้ามาในชีวิตณบัดนี้ มาเป็นจอมเจ้านาย มาเป็นพระผู้ช่วยให้รอด ขอพระเยซูยกโทษบาปให้ลูกด้วย ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ลูกจะเดินกับพระองค์ด้วยความเชื่อ ด้วยความรัก ขอสิ่งดีจากสวรรค์ ลงมาบนชีวิตของลูก ลูกจะกลับใจ จากความบาป จากสิ่งไม่ดีทุกวัน ขอพระองค์สอนลูก ขอพระองค์นำพาลูก ไปพบคริสตจักรที่ดี ผู้เลี้ยงที่ดี สอนลูกเมื่อลูกอ่านพระคัมภีร์ เติมลูกให้เต็มด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ ประทานพระคุณให้แก่ลูก ลูกขอติดตามพระองค์ตั้งแต่วันนี้ จนกระทั่งลูกไปสวรรค์ ในนามพระเยซู เอเมนสรรเสริญพระเจ้าขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องครับขอพระเจ้านำทางปกป้องพี่น้อง ขอสั่งให้สิ่งชั่วร้ายผีร้ายวิญญาณชั่วคำสาปแช่งโรคภัยไข้เจ็บความยากจนจงออกไปจากชีวิตของพี่น้องและ พี่น้องจะเป็นพระพรแก่คนมากมายเจริญรุ่งเรืองแข็งแรงเกิดผลเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าในนามพระเยซูเอเมน พบกันในคำสอนหรือพบในงานฟื้นฟูนะครับ พระเจ้ารักพี่น้องมากนะครับมั่นใจว่าพระเจ้ารักพี่น้องและขอพระเจ้าอวยพรครับ